หลับที่บ้านเลย
ได้สี่สิบ
จ้ะ
หน่วยก้อยมวย
อีโปมุย
ก้อยเลย
เออเดี๋ยวจะชม
มืออาชีพสู้มาแล้ว
อะไรเลย
ก้อย
รู้เลย
พยายามเบาเถอะออกก้อยแน่นอน
เอาก้อยอี
นะลองสวนกระแสดูนะโป้งไปแต่ชอบก้อยมากเลยนะสวนเฉยๆอ้าวเปิด
ตังก้อย
เดี๋ยวเขาจะไม่แทงเลย
ก้อยมา
กักสองร้อยเอ้ยกักสี่ร้อย
เป็นแค่
ก้อยมารวย
การแสดงนะครับ ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะครับผม
อันนี้กักเท่าไหร่
สี่ร้อยพี่สี่ร้อย
โปรดใช้
เต็งร้อยหนึ่ง
อันกักสี่ร้อย
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
เราได้เสียงมากเลยจันอ่ะเอากักโป้ง
เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับชมนะครับ
ก็มือกินอะไรวะ
กินอยู่
เอา
เอานี่ร้อยหนึ่งนะ
เปิด
เอานี่ร้อยหนึ่ง
มันเปิด
ไม่พี่กำไรดูที่ไหน
รอบนี้มันซื้อๆไม่ให้ขาด
ที่มีแพ้เลย นะ
ถ้าชอบตัวด้วยกัน
เป็นแค่การแสดงนะครับ
ถ้าพี่จับไปผมขาดทุนไง ถูกไหมเรา
โนเคยกอยให้มวยเคยมตีหนอ
อย่างนั้นเขาจะชอบเขาเล่น
โน
คนเขาเห็นหน้าเขาจะลงถ้าเขาไม่เห็นหน้าเขาก็ไม่ลงใช่
มองไม่ทันเลย
เฮ้ยเพราะแท้
ก้อยมา
เต็งสีมันไม่ไปเนาะ
อะไร
มันร้องไห้ได้นี่
เต็งก้อยเหรอ
ร้องไห้คือมันใส่อารมณ์นะ
ใช่
นี่นี่เวลามันร้องไห้มันใส่อารมณ์เลยปุ๊บมันไม่สนใจนะว่ามัน
ก็ส้มปีรวยมั้ย
กักเตอ
มันจะเดิน
เอากักก้อย
กักโป้ง
กลางแล้ว
ออกแล้ว
ก้อยก้อย
ก้อยก้อยอืมบานไม่รวย
มันเอาแล้ว
โอ้โหทำไมไปไปไปพากันตาลายขนาดนั้นเลยบอก
อะไร
เต็งก้อยมารวยพองนู่นเหม็น
เป็นแค่การแสดงนะครับ ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้จักรยานในการรับชม เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน
เอาเต็งก้อยสองร้อยลองดูสิ
ก้อยสองร้อย
ก้อยร้อยหนึ่ง
ผมอันสามร้อยนะ
เอาติ้งมา
หนูหอย
ก้อย
โอ้ก้อยเลย
ขาบัวเนี่ย
ผมได้หกหกร้อยนะ
จะมือจ่ายครบแล้วนะ
ดึงเกอร์อย่าโบเล่น
เฮ้ย เต็งสี
มันเริ่มได้เหมือนเดิมมันเริ่มจะ
อ้าวบอกเต็งสี่เปิดเลย
ดูนี่เลยก้อย
ก้อยเอา
เต็งก้อยเอาไม่เต็มเลยบ่
ก้อยก้อยก้อยสามร้อย
ปากกาก่อนสองร้อยนี่
กัก
สองร้อย
กักก็ได้เอา
กลางกลางเต๋อกลางสองร้อย
ไอ้นี่เต็งบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วผมจะจับ
กินกลางเลย
เต็มเงินผม
กักกักกัก
ก่อนสองร้อย
เตอช่วยนี่หนึ่งร้อย
เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่า
ก็สามร้อย
เขากากพี่ฟังโจทย์เขาด้วย เดี๋ยวเงินมันหายมันจะ
อันนี้อันนี้กักใช่ไหมสองร้อยเนี่ย
อันนี้เต็งใช่ไหม
เอออันนี้เต็งที่แรกเต็งเนาะ
ครับจับกิน
ที่แรกเต็งด้วยนะมากัก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ปากกาก่อนเงินผม
เอ็นจะเอ็นจะตะใบรวยเอ็มบาเพ
ฮะเต็งโป้ง
กักกัก
อ่าสามคืนสองร้อย
อันนี้กี่ร้อย
สองร้อย
เนี่ยแพ้เดินด้วยกันเด้อกี่ร้อย
หนึ่งร้อยคนละร้อยอ่ะ
ทีแรกผมเดินกักมานี่ พี่เดินกลับนะ
เขาพี่เขาเดินไปอีกเดินไป
อันนี้คือสองร้อย
ผมผมผมกลับครับ
พี่เดินไปกักอีก
เขานี่เจ้าเดินรอบเดียวนะ
ครับผมเดินรอบหนึ่งไง
พี่เดินมากักรอบ
เออผมรอบหนึ่งไง
ชมนะ
ต้องเคลียร์ก่อน
ไอ้นี่เจ้าคุยตามแผนแล้วนะ
อะไร
สอง
ร้อย
ก้อยก้อย
ไอ้นี่ซ่อมหนึ่งเนาะ
ผมได้เก้าร้อยนะ
ซ่อมหนึ่งอาทอนสี่
เตรียมเลยพี่แต่เนี่ย
ทอนสี่ก่อน
ขาเดินตามคนละร้อย
ก็อยู่นี่นะร้อยหนึ่ง
เออตีให้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทอนมาสี่ก่อน
เนี่ยรวมกันนะครับ
แล้วก็เต็งร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไอ้นี่ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์นะ
อันนี้เต็ง
ไอ้นี่เต็งเต็งสองทอนสามผมยักกักนี่เสียสามนี่ทอนสอง
จากปู
ยักกักเสียสาม
ใช่พี่อะเอาเดิน
เออ
นี่นี่นี่ไงผมจะจ่ายให้สามร้อยนี่
เสียหกร้อย
จะมือเสียอีกสาม
ฟังผมนี่ผมจะยักเสียอีกสามนี่ที่เหลือไปคุยกันเอาเองเด้อ
โน
อีกแล้ว
หายไปหกร้อยก็บอกสามสามร้อยแทงโกนนะที่เดินก่อนนะ
แล้วเต็งแค่เอา
อ้าวเล่นแค่นี้เงินหาย
เอาโอเค
หกร้อยหกร้อย
หกร้อย
อย่าเก็บเกินนะครับ เจ้ามือเคลียร์แผลแล้วนะ
ผมแทงไปสามร้อยได้มาสามร้อย
แจ้งเกินกันอย่างนี้ก็ตายคนจ้าแล้ววะ
ไม่เป็นไรเสียเตอจัดให้
โอ้เซนเตจะรับผิดชอบดิอาชม
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ เป็นแค่การแสดงเท่านั้น
น้องรีบได้รีบทวง เดี๋ยวเงินมันจะหายขึ้นมือเขาแล้วมันจะหาย
ก้อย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 
เพราะพี่เดินอะไรพี่จำอยู่ตลอด
จามเหมือนกันเอามา
เอาเอาก้อยสามร้อยเหมือนเดิม
เต็งใช่ไหมเอาเต็งโป้งเลย
มาแล้ว
อะ
เดี๋ยวก่อนร้อยหนึ่งก่อนเอาอันนี้ก้อยใช่ไหม
จะเดินมาหมด
นะ
เอาเดินมากักโป้ง
เคยมุย
อยู่ก็ได้เงินเยอะนะวันนี้
ตีบ่เป็นมันตลับบ่เป็นตลับเป็นตลับ
อ่า
ก้อยแน่นอนจับ
มัน
จับปู
ปูปูปูร้อยหนึ่ง
อ่าโอเควาง
จับ
เออมารวยพอ
จับ นี่มารวยเนี่ยมารวยจับจับมารวยเนี่ยมารวย
อุ้ยวะ
จับมาเลย
เป๊กมองเห็นบ่
จะมือเสียสองร้อยด้วยนี่
แบ่งเปือนบางพอ
กักสี่จะมือเสียสองเด้อ
วางไว้เนี่ย
วางไว้ก่อน
นี่กักสี่จะมือเสียสองนี่ดูด้วย
อ่า
โอ้วีกหมดเลยนี่
จะมือเสียครบแล้วนะ
เอาสองร้อย
แม่นนะเขาเล่น
เห็นเห็นถูก
กว่าแกจะแทงได้แกแม่น
เห็นได้มาเห็นแทงถูก
โอ้แม่นนะแต่โอ้
เขาก็แทงหาไปอย่างนั้น
หาไปงั้น
แม่น
แน่อย่าพลิกดิ
วีกบาล
แทงตาม
ด้วยพี่ก็เปลี่ยนที่เองว่ะ
ไม่รู้อะ
กลางปี
แบบลงทุนแบบลงทุนมากรอนี่
คุยทนได้ตัวมุยน้อง
จับตรง
จะเคยมุยตัวใคร
โอ้แทงเลยแทงแม่นตาย
เสียไปสองพันเลยตรงนี้
อ่าเปิดมีด
ดูหัวนะ
เปิดทีละตัวก้อย โอ้แทงแมนทำไมแต่เป๊ก
เอ๊ะมันฟลุ
นี่จะมือเสียร้อยเดียวด้วยนี่
อ่า
เมนลูกสกิปเหรอฮะ
อันนี้สี่หกร้อยครับ
ตาเลยแต่เป๊ก
เออเอ็นจ่าตัวปีตาเบอร์ตาม
ถูกไหม
แล้วเนาะเยอะ
ก็
ตัดด้วยสองร้อย
เบกอยู่เบียวพอได้ไหม
จับมารอบเดียว
อันนี้ใครได้อะไรเคลียร์กันเองนะเจ้ากินตามเป็นนะ
อยู่เบียวพอแต่โอ้มือหนู
เงินหายเจ้าไม่รับผิดชอบ
ยังไม่ได้ดูเลย
จากกลาง
เอามาเอามายังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเอามา
นะจากกลางจีบองเอ้ย
เดี๋ยวเขามีคนแทงอยู่
หมดหลายพันแล้วนะ
กลางรับ
เสียเขาจะกินด้วยไง
ก็สอง
โอ้ย
ผมอยู่กิน
เจริญ
ไปจามจาก
เอาเขาเขย่าเรา
เปียนับสิมาเพื่อนติด
เปิดนะ
แทงแค่นี้ป่ะ
โอ้ตามนางเคยจริงเลย
เฮ้ยเจ้าของ
ดูยังไงเห็นวะ
เขายังไม่หนีไม่ต้องกลัว
ดูยังไงเห็นวะ
เออถ้าได้แล้วเจ้ามือเขาหนีนะมันหาตามไม่เจออันนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเล่นเขาไม่หนี
โอ้
กลางป่ะ
ก้อยสองร้อย
เต็งก้อยร้อยหนึ่ง
ก้อยสองร้อย
ก็จากบอมนอเลย
ก้อย
มอตัง
ก้อย
มอตัง
กักสี่ร้อยเปิด
เปิดมึง
แรงเกินเลย
เปิดเด้อ
เอากักสองร้อยกักก้อย
กักอะไรกักกลางก้อยเหรอ
ก้อย
ผมห้าร้อยนะคือพรุ่งนี้ผมพี่ให้ไปห้าร้อย
เอากักก้อยอีกสองร้อยเป็นสี่ร้อยนะ
กักโปก้อยได้ไหม
กักเกินครับ
เกินอีกแล้ว
กักเกิน
ขึ้นไปขึ้น
ก้อยกักเกิน
เกิน
เปิด
กักโปก้อยเลยนะเจอมาเจ
ก้อย
นู่จะโปกักโปก้อยบ้าน
ก้อยจ้าก้อยดึง
เต็งก้อยร้อยหนึ่ง
อันนี้สอง
อันนี้เอา
เสีย
เป็นแค่การแสดงเท่านั้นนะครับผม
มาไปรวยเด้อมาจาก
เดี๋ยวจะมือจ่ายแล้วเหรอ
นี่
เดี๋ยวนี้ก็มันก็อยู่กักมาโตปี
นู่นนู่นอ้อยปนมือรวย
บาท
อันนี้นี่
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ถูกไหมบาทอ่ะบางมาใบมูใบรวยจ้ะ
เสือตีพี่สี่ร้อย
อ่ะอยู่กับผมสามแป๊บหนึง
บางเอามามูใบรวยนี่
ไม่รู้นะเคลียร์กันเอาเองนะเจ้าจ่ายตามเป็นนะ
หนึ่งจ่าก็เลย
เกินเนาะเกินเนาะนี่ช่วยสบายไปเลย
เมื่อกี้เต็งเต็งสองร้อย
บานดาเพราะว่ามาจ่ายพวกละใบรวย
เต็งก้อยอ่ะเต็งก้อยเต็งก้อยอ่ะ
ต้องจำให้แม่นเลย
ไอ้ไม่เห็นเอาไหม
เต็งก้อยสองร้อย
อันนี้เอาไหม
สว่างในนี่ไงนี่
เกียร์นะ
นุ่งสีเฮ้ย
อ๋อโอ้อะไรเดี๋ยวยูเบียร์
ออกกำลังเธอ
เดี๋ยวอยู่เออให้พี่สามร้อยเนาะ
ครับครับ
จะมุกอะไรว่าจะมือยังเขายังไม่นี่เลยเปิดกินเลย
โยกเก่งนะได้แทง
เนี่ยได้
แม่นนะ
เสียไปสองพัน
เสียกับเขาพัดที่ไหน
อะไรนี่
แกเล่นเล่นไกลแล้วคือสองพัน
กักก้อย
ใบรวย
กักก้อยกักก้อย
มาปี หนึ่งมูอย่าปกเซเนาะ
เอาเอาหนึ่งร้อยเถอะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้กักเท่าไหร่สี่ร้อยบ่
อ่ะกักสี่ร้อยอ่ะกักก้อย
ช่วยช่วยสอง
เต็งโป้งใช่ไหมนี่เดี๋ยวเต็งโป้ง
อะไรนี่
หัว
เฮ้ยสนใจได้ยังไม่นะ
อันนี้หัวเขาด้วยเอามาสี่ร้อยกักก้อย
อันนี้อะไร
หัวเต็งหัว
ไม่โดน
หัวหัว
หัวเลยเฮ้ย
กลางเออได้คืนสี่ร้อยกักเอาไปอีก
เดี๋ยวยุ่งมากเดี๋ยวยุ่งมาก
ดูดีๆไว้ที่
แม่จะเราเป็น
ไม่มีแล้วอย่างนี้แล้วแต่ดวง
มาต่างเลย
ไม่เอาไก่ใครมาเนี่ย
โป้ง
กักเลย
ไก่ผมเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้กินข้าวแล้วไปทุกวันเลย
แล้วใครจะเอามาดูกันตรงนี้
นัดนะกักกักเอาดิ
ไม่
กักครับกัก
ก้อยมือนิ่มรวยกัก
ใช่มาดึก
กักยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตอเตอ
เอากักก้อย
อ่าคนละครึ่งกันจะเนาะ
เตอไอ้นั่นพี่แทงโป้ร้อยหนึ่งเด้อ
ไปทำโพเอง
อ่าได้ได้พี่
นั่นแหละ
เปิด
เจงโป้ใช่ไหมสามร้อย
ร้อยเดียว
โป้
กลาง
กลาง
นี่พี่สองร้อยพอ
กักคืน
เออ
หายนะพี่
อืมหาย
กระเป๋าตังค์
นู่นกระเป๋าตังค์
ดูแทงแม่นแท้ดู
โอ้
โอ้อะไรอ้าวโอ้ได้แม่นนะโอ้เอ๊ะได้ทุกตายังไง
ก้อยสองร้อยนะ
เอากัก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 ก้อย
อันนี้อะไรนี่
ก้อยผมติงก้อยเลยผมติงเลย
ขึ้นตลับมุ้ย
ยี่กักคอยวะ
คือแต่ตลับเว้ย
อ่ะใครได้อยู่กับผมสองร้อย
ของผมอะ
ครับผมของผม
ก็พี่ร้อย
คู่จะไหม
เยอะ
เขาแทงถูกทำไง
แทงตามสเปค
เอาเนียงมา
ตามตุ้น
ดูฟังผมไหมนี่
โอนหน่อยละ
อ่ะกักโป้งได้จบแทงอะไร
จากกลางจริงจับมาดูนี่
มันโบก
กลาง
ไปมีปีนี้
กักเลย
กักอะไร
โป้กลาง
แน่นอนนะตัว
จ่าเลยจ่าเอาจ่าอุ้ย
โตแม่นนะตัว
อันนี้อะไร
ไอ้จ่าอุ้ยมากินจ่าเลยมาจ่าจ่า
อะไรกักอะไร
ขึ้นก้อยมู
กักใช่ไหมพี่ร้อย
พี่หนึ่งมาขึ้นก้อยมู
กลางเลยจ้ะเป็นบึ้ม
กลาง
พี่แทง
ก้อยกลางใช่ไหม
กักเจ้า
กลางนะกลาง
อะไรกลาง
เคยมุย
เสียร้อยหนึ่งเด้อ
กินยากนะตัว
กลาง
ก้อย
จะได้อะไรกลาง
ก้อย
เห็นแค่ตัวเดียวก็เล่นเลย
แต่มันเป็นกลาง
ถ้าเห็นก้อยมา เปิดมาโปนี่เรียบร้อยเงียบ
เมื่อกี้ค้างใครเมื่อกี้สองร้อยเนี่ยนะที่ค้างหายหมดนะแค่มือไม่มีค้าง
ดูแต่กดเปียวามพี่ด้วยมัน
ก็มาเห็นเลยเมื่อกี้
วัวมุย
กลางทีเลย
เอากักก้อยไปจอสวนเขาแล้วก็วางหัว
เหลือสี่สิบบาท
ไม่นานนี่นะบ้านคนอะไรยังไงวะหนึ่ง
เดินไป
หนึ่งก้อยก้อยวะ
ไปมาเบรอกัก
เดี๋ยวกูจะ
กักบ้า
จำจำมาคืนกัน
จอดเธอได้บ้าน
ขั้นมา
ใส่เลยพี่ไม่ต้องกลัวเจ้ามีตังค์จ่าย
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้กลัว พี่
พี่แค่พี่แค่อยากเล็งก่อน
พี่ก็ตอนนี้พี่ก็เป๋หมดแล้วเต๋อเอ้ยแปดพันแล้วเว้ย
อ่ะมีใครใส่อีกไหม
กันเป็นหมื่นเลยนะ
นู่นเขาใส่ไหม
ผมผมสามพันสี่พัน
มาแล้วโป้
อะไรโป้โอ้เจะมือกินหมดเลย
ผมสามสี่พัน
ถูกเลยอ่ะท่านนู้นอ่ะถ้าใส่
ไอเราเห็นโป้เขาเห็นก้อยเราก็ไปใส่กลาง
ถ้ารู้ขนาดนั้นมันจะผิดไหมโน่
ไอ้เจมันไอ้เจมันจะร้องไห้แล้วนะ
อืม
โอ้อะไรพี่พี่พี่โอ้ใบหนึ่ง
เอาไหม
แบงค์ยี่สิบไม่สบาย
กักก้อย
แทงแบงค์ต่อให้สบาย
กะอะไรหยอหยอปีรวยมากะปูเนี่ยมันหนึ่งใบรวย
บอกเอง
กักแล้ว
มาได้เลย
ผมคนเดียวอะ
เหลือเท่านั้นแหละ
เดินไม่พอ
เอามาไม่เพียงเลยกูจะเอากลับไกลกลับบ้านเลย
ใช่ไหม
ตึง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 สามร้อย
วัดบอง
เก้าร้อยนะจ๊ะ
มามาสักไหมตามจะมา
โดนเขาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยต้นโอ้ยโอ้ยใจ
โดนโดน
ผมผมแทงโป๊ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บ
กิ้ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้อ่ะเดี๋ยว
เอาบัตรมาเอา
อันนี้แทงสองร้อยอ่ะ
อย่าไป
กักกักกัก
ฮัลโหลอยู่สุบบอลดะนี่เต้า.